กว่า สี่สิบ ปีที่ อินโนเวรับเบอร์ ประเทศไทยได้ลงหลักปักฐานเติบใหญ่จนมีความมั่นคงดังเช่นทุกวันนี้ได้นั้น จุดเริ่มต้นเริ่มจากจุดเล็กๆดังเช่นเมล็ดพันธุ์ชั้นดีที่บ่มเพาะด้วยประสบการณ์ในอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศมาอย่างเต็มที่ของคุณกนก ลีอิสระนุกูล ได้เติบใหญ่แทงยอดแผ่รากวางรากฐานที่แข็งแกร่งในอุตสาหกรรมนี้ไว้ ประสานด้วยเทคโนโลยีในการผลิตยางนอกยางในรถจักรยานยนต์และชิ้นส่วนยางต่างๆจากคุณไออิชิ อิโนเวแห่ง อิโนเวรับเบอร์บริษัทชั้นนำของประเทศญี่ปุ่น ได้ร่วมกันก่อตั้งบริษัท อิโนเวรับเบอร์ประเทศไทยจำกัดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ด้วยทุนจดทะเบียนเริ่มต้น สิบ ล้านบาท ก่อตั้งโรงงานแห่งแรกที่จังหวัดปทุมธานีผลิตยางนอกและยางในรถจักรยานยนต์ IRC เพื่อป้อนตลาดในประเทศในขณะนั้นเป็นหลัก ตลอด สี่สิบ ปีที่ผ่านมา อินโนเวรับเบอร์ประเทศไทยได้เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากความร่วมมือของสองชาติสองตระกูล จากรุ่นสู่รุ่น จากรุ่นคุณกนก ลีอิสระนุกูลร่วมกับคุณไออิชิ อิโนเว สืบสานสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นทางธุรกิจต่อมาเป็นรุ่นคุณ Withaya ลีอิสระนุกูล ร่วมกับคุณโซอิชิ อิโนเว และสู่ปัจจุบันคุณพิมพ์ใจ ลีอิสระนุกูล เหล่าจินดาร่วมกับคุณมาซายุกิ อิโนเว หลังวิกฤตเศรษฐกิจและการลดค่าเงินบาทในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ บริษัทได้ขยายตลาดไปในธุรกิจยางรถเล็กขนาด เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ ซีซี มีการใช้การโฆษณาผ่านสื่อต่างๆเพื่อให้ความรู้กับผู้บริโภค ควบคู่กับขยายการผลิตเพื่อส่งออกและได้ขยายสายการผลิตในส่วนของตลาดทดแทนตลอดจนผลิตชิ้นส่วนยางของรถยนต์และรถจักรยานยนต์อาทิ ยางกันรั่วกันซึม ยางกันกระแทก ยางซีลต่างๆยางท่อน้ำ ท่อน้ำมัน ซึ่งส่งผลให้บริษัท อินโนเวรับเบอร์ประเทศไทยเติบโตอย่างก้าวกระโดดนำไปสู่ยอดขาย สองพันหกร้อย ล้านบาทต่อปีในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง อีโนเวรับเบอร์ประเทศไทยได้พบกับจุดเปลี่ยนอีกครั้ง เมื่อนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย แปรสภาพเป็นบริษัท อีโนเวรับเบอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชน หรือ IRC โดยระดมทุนสร้างศูนย์การผลิตแห่งใหม่ที่อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา การขยายครั้งนี้ทำให้เราสามารถแยกสายการผลิตให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น โดยชิ้นส่วนยางอิลาสโตเมอร์สำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งหมดจะพัฒนาและผลิตที่วังน้อย ส่วนสายการพัฒนาและการผลิตเฉพาะยางนอกและยางในรถจักรยานยนต์นั้น ยังคงดำเนินการที่ศูนย์การผลิตที่จังหวัดปทุมธานี จากนั้นจึงเริ่มดำเนินงานในลักษณะกลุ่มบริษัท IRCT Group ขึ้น เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจ โดยมีบริษัท Innovate Rubber ประเทศไทยจำกัดมหาชน เป็นบริษัทแรกของกลุ่ม ผลิตและจำหน่ายยางนอกยางในรถจักรยานยนต์ และผลิตชิ้นส่วนยางอิลาสโตเมอร์สำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์ และได้จัดตั้งบริษัท IRC Asia Research จำกัด เพื่อทำการวิจัยพัฒนาและออกแบบผลิตภัณฑ์ โดยได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ร่วมกับลูกค้าทั้งในและต่างประเทศ อันจะเป็นการตอบสนองได้ตรงตามความต้องการของลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น IRCT Group ขยายสายการผลิตสู่ผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายมากขึ้น โดยได้บริษัทโตเอ อิโนแอคจำกัด เข้าร่วมกลุ่มเพื่อผลิตชิ้นส่วนและอุปกรณ์สำหรับเครื่องถ่ายเอกสาร แฟกซ์ และปรินเตอร์ ก่อตั้งบริษัทคินโนโฮชิเอนจิเนียริ่งจำกัด เพื่อออกแบบและผลิตแม่พิมพ์ในกระบวนการผลิตยางด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัย นอกจากจะเพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการทำงานแล้ว ยังช่วยรักษาความลับทางการค้าให้แก่ลูกค้าได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย บริษัท อินโนแอคโตไกประเทศไทยจำกัด เป็นพันธมิตรรายล่าสุดที่เข้าร่วมกับกลุ่ม เพื่อผลิตท่อยางคุณภาพสูงสำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์และอุตสาหกรรมอื่นๆ การเพิ่มการลงทุนและการดำเนินงานในลักษณะกลุ่มบริษัท นอกจากจะสร้างความมั่นใจให้แก่ลูกค้า IRCT Group สามารถสร้างยอดขายโดยรวมเพิ่มขึ้นในแต่ละปี รวมทั้งส่งออกไปยังประเทศต่างๆทั่วทุกมุมโลก ปัจจุบันประมาณการยอดขายเป็น แปดพัน ล้านบาทต่อปี จวบจนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นี้ เป็นปีที่ IRCT Group ดำเนินกิจการมาครบ สี่สิบ ปี การจะก้าวสู่อนาคตที่มั่นคงสดใสได้นั้น นอกจากผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและมาตรฐานในการผลิตแล้ว ยังต้องอาศัยการร่วมแรงร่วมใจของพนักงานในทุกระดับ ที่ IRCT Group เราจึงสร้างสภาพแวดล้อมในการทำงานที่เป็นระเบียบเรียบร้อย ปลอดภัย พรั่งพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่จะสร้างความสุขในการทำงาน เพื่อให้ทุกคนพร้อมที่จะร่วมก้าวเดินไปด้วยกัน ด้วยความมุ่งหมายที่จะผลิตสินค้าคุณภาพสู่สังคม รวมไปถึงชุมชนโดยรอบที่ IRCT Group เข้าไปมีส่วนร่วมช่วยพัฒนาชุมชน ผ่านทางกิจกรรมต่างๆของบริษัทอย่างต่อเนื่อง เหนือไปกว่านั้นคือความรับผิดชอบต่อสังคมในทุกระดับ ตั้งแต่จุดเล็กๆในสังคมใกล้ตัว ไปจนถึงการช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมให้แก่โลกใบนี้ IRCT Group จึงทุ่มเทเวลากว่า สอง ปี โดยใช้ทีมงานจาก IRC Asia Research และงบประมาณอีกกว่า สิบ ล้านบาท ศึกษาค้นคว้า วิจัยพัฒนา เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ยางนอกยางในรถจักรยานยนต์ และผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่ปราศจากสารก่อมะเร็งอย่างสิ้นเชิง โดยที่ยังคงคุณภาพตรงตามมาตรฐานอย่างครบถ้วน เพื่อให้ผู้บริโภคชาวไทยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานเดียวกันกับยุโรป นอกจากนี้ บรรจุภัณฑ์หีบห่อของผลิตภัณฑ์ยางนอกยางในรถจักรยานยนต์ เป็นวัสดุรีไซเคิล เพื่อลดปริมาณขยะ ลดภาวะโลกร้อน เพื่อโลกที่สดใส เพื่อสังคมที่น่าอยู่ เพราะเราคือผู้นำในเทคโนโลยีคุณภาพ และการเป็นผู้ให้ต่อสังคมมาตลอด สี่สิบ ปี สี่สิบ ปี IRCT Group สี่สิบ ปี แห่งความสำเร็จ เราจะยืนหยัดเป็นผู้ผลิตและพัฒนาผลิตภัณฑ์คุณภาพสู่สังคมตลอดไป